ก็ทำสำเร็จแล้วโดยใช้ชั้นที่2ทำเป็นห้องละหมาดไว้
คือคนมาข้างนอกก็มาละหมาดได้
มาละหมาดได้นะผม ยอมรื้อห้องควบคุมผู้ต้องหาไว้ห้องทำเป็นที่อาบน้ำละหมาดเป็นที่อะไร
ครับ
นะฮะมีรองเท้าให้เปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะห้องละหมาดก็ติดแอร์อย่างดีเลยนะฮะพี่น้องที่ผ่านมาที่นี่เนี่ยนะก็ขึ้นมาใช้ได้นะครับ
ครับ
ที่ห้องละหมาดของสน.ลำหินนี่คือการเข้าใจและเข้าถึงนะฮะ
ครับ
ส่วนปัญหายาเสพติดตามโครงการไอ้ที่บอกมัสยิดเฉลิมพระเกียรติเนี่ย วัตถุประสงค์หรือความสำเร็จของโครงการเนี่ย ความสำเร็จของโครงการจริงๆเนี่ยก็คือจะต้อง ในชุมชนมุสลิมเนี่ยจะต้องไม่มีผู้ค้าไม่มีผู้ผลิต
ครับ
แล้วก็ผู้เสพหรือกลุ่มเสี่ยงเนี่ยสมัครใจเข้าร่วมโครงการให้มากที่สุด
ผู้เสพ ตอนนี้ที่สน.
นะฮะ
รามอินทร์เราเริ่มยังฮะ
เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้ว
คือตั้งกรรมการเรียบร้อยแล้ว
นะ ตั้งกรรมการเรียบร้อยเรามีการ เข้าไปคุย เรียกประชุมอิหม่ามกรรมการมัสยิดแทบทุกมัสยิดมาเรียกรวมกันประชุมที่โรงพักด้วย
ครับ
อย่างที่มัสยิดลำหินเนี่ยนะฮะ ก็ไปคุยกับสัปบุรุษทั้งหมดเนี่ยจน อิหม่ามเข้มแข็งมากเลยอิหม่ามประสบเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถึงกับ ทำเขาเรียก สัตยาบันกันเลยนะฮะทำสัตยาบันลำหินเลยนะว่าจะต้องไม่มีจะต้องช่วยกันดูแลพี่น้องอันนี้เข้มแข็งมากอย่างพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้ผมก็นัด
อืม ครับ
ที่มัสยิดลำหินเชิญอิหม่ามทุกสุเหร่าอะไรมานั่ง ละศีลอดกันนะฮะ
ครับ
ก็ไปร่วมทำบุญกันด้วยนะคุยกับอิหม่ามลำหินไว้แล้วก็เชิญอิหม่ามทั้งหมดกรรมการมานั่งทานข้าวพาตำรวจเข้าไปหาในวันพรุ่งนี้ก็คุยกันเข้าไปเยี่ยมเยียนนะ
ครับ
ในรวมเดือนรอมฎอนเนี่ยผมก็ไปเยี่ยมทุกมัสยิดโดยเอาอินทผลัมเนี่ย
อืม
ผมได้ไปประสานงานกับทางสถานทูตซาอุดิอาระเบีย
ครับ
และสถานทูตสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปขออินทผลัมเนี่ยยังมีอยู่หลายหลายลังเนี่ยฮะ ผมไปแจกทุกมัสยิดเลยฮะเข้าไปมัสยิดละลังอะไรก็ไปเราก็ไปเอาอินทผลัมไปแจกให้พี่น้องเราในเทศกาลรอมฎอนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ และผมถือว่าผมได้อานิสงส์มากที่มาเป็นผู้กำกับที่สน.ลำหินเนี่ย
ครับ
อันนี้เล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
ได้ครับเชิญ
คือสน.ลำหินเนี่ยถ้าเราพูดตรงๆเนี่ยนะฮะถ้าในวิธีของตำรวจกรุงเทพเนี่ยไม่มีใครอยากมาอยู่ครับ
ครับ
เขาเรียกว่าสน.ที่ขี้เหร่อะไรกัน
คือมันไม่เหมือน
มันไม่ค่อยเจริญไม่อะไรไม่เหมือนสน.ในเมืองครับเหมือนสน.ต่างจังหวัดนะฮะ
หนองจอกก็อีกแบบนึง นี่ผมดูในประวัติสร้างมาตั้งแต่2470
โรงพักนี้เนี่ยมัน80กว่าปีนะฮะ
ครับ
เมื่อก่อนเป็นกิ่งโรงพักหนองจอกโรงพักเก่ายังมีอยู่เลยนะฮะโรงพักอยู่ริมคลองนะฮะโรงพักเก่าๆก็ยังอยู่ทุกวันนี้ยังอยู่
ครับว่าแสดงว่านาน80 ปี
นะมี นานมากฮะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครอยากมาอยู่ผมเมื่อก่อนยังไม่รู้จักเลยฮะว่าสน.ลำหินอยู่ตรงไหน
ครับ
ผมได้รับแต่งตั้งให้เลื่อนตำแหน่งจากรองผู้กำกับมาเป็นผู้กำกับที่นี่นะ
ครับ
พอมาอยู่แล้วได้รับความอบอุ่นดีนะผมก็ทำงานมวลชนกับพี่น้องเราเนี่ยมีงานอะไรเข้าไป
อืม
ก็มี เจ้าที่ฝ่ายสถานทูตซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะ ก็รู้ว่าเราทำงานกับพี่น้องมุสลิมยังไงนะฮะ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเสนอชื่อผมไปทำฮัจญ์
อืม
ในโควต้าของกษัตริย์ซาอุดิอาระเบียถือเป็นอัลฮัมดุลิลลาห์นะได้อานิสงส์จากการมาทำงานตรงนี้และผมไปช่วยงานมูลนิธิศรัทธาชนพระเด็กกำพร้าด้วยนะฮะทางเจ้าที่สถานทูตบอกว่าไปในงานและเห็นผู้กำกับเนี่ยมาเป็นประธานจัดงานมาอะไรทำงานมวลชนกับพี่น้องให้พี่น้องมุสลิมเราก็ปีแล้วได้ไปทำฮัจญ์
ครับ ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นอัลฮัมดุลิลลาห์นะฮะ ก็การมาอยู่ที่โรงพักนี้เนี่ยไม่มีใครอยากมาอยู่แต่ผม ผมมาอยู่แล้วผมสบายใจมีความสุข
อยู่แล้วได้พัฒนา
อยู่กับพี่น้องนะฮะก็อย่างที่บอกเราเข้าใจเข้าถึงนะฮะ สน.อย่างนี้เนี่ย ถ้าได้ ผู้นำ หรือเจ้าที่ที่เป็นมุสลิมบ้างเนี่ยมันก็จะดีนะเพราะว่า
ที่นี่มีเจ้าที่มุสลิมกี่คน
เจ้าที่มีผมและมีลูกน้องอีกคนเดียวเอง
ครับส่วนใหญ่เป็นพุทธหมดเลย
นะฮะ มีผมคนแรกเลยมาเป็นผู้กำกับลำหินคนแรก
ครับ
นะฮะพี่น้องมุสลิมก็ชื่นอกชื่นใจนะฮะแต่ คือมีอะไรเราพูดกันตรงๆได้
ครับ
นะฮะบางทีผู้กำกับที่เขาไม่ใช่มุสลิมเนี่ยบางที
ไม่เข้าใจ
บางสิ่งบางอย่างเขาก็ไม่กล้าพูดกลัวบ้างอะไรบ้าง
อืม
คือเราตำหนิติติงกันได้ตรงๆนะฮะ
อยู่มุสลิมด้วยกันนี่
เราพูดในฐานะพี่น้องมุสลิมนะฮะ คือมุสลิมด้วยกันเนี่ยถ้ามุสลิมไม่เตือนเองแล้วใครจะมาเตือน
ครับ
จะให้ คนอื่นมาเตือนเนี่ยเขาคงไม่กล้าเตือนหรอกนะบางทีเขาก็ อย่างที่ผมบอกวิถีตำรวจกับมุสลิมเป็นยังไงนะ
ก็เกรงใจกัน
ตำรวจไม่กล้ามุสลิมกลัวที่บอกเนี่ยนะแต่เมื่อจูนเข้าหากันแล้วเนี่ยการทำงานประสานร่วมกันได้เนี่ยมันก็ช่วยกันทำงานได้เต็มที่พี่น้องมุสลิมก็คลายความกังวลนะฮะก็ให้ความร่วมมือเต็มที่เลย
ครับ
ในช่วงนี้นะฮะการทำงานก็ดีฮะ
แล้วกลับมาที่โครงการ
โครงการมัสยิดเฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติปลอดยาเสพติดเนี่ยตอนนี้เราตั้งกรรมการทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วขั้นตอนจากนี้ไปทำไงต่อ
ความจริงมันมีขั้นตอนอยู่ต่างๆเนี่ยมันมี8ขั้นตอนในการดำเนินการเนี่ยนะฮะแต่บางทีเราก็ทำรวบรัดไปเลย
ครับ ครับ
ในขั้นตอนเนี่ย
อย่างเราสแกนแล้วเราพบปัญหาเยอะไหมเราพบข้อมูลเยอะไหม
นะฮะ เราก็พบกลุ่มเสี่ยง คือผู้ผลิตผู้ค้าเนี่ย ผู้ค้านี่ก็มีเราก็กดดันในการจับกลุ่มอยู่นะฮะ
ครับ
แต่ผู้ผลิตไม่มีในพื้นที่มาจากที่อื่นแต่ผู้เสพเนี่ยเราก็กำลังคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองนะว่าอย่าปิดบังบุตรหลานของเขานะฮะให้ทำความเข้าใจกับเขาว่า
ครับ
เขาต้องแก้ไขตัวเขาเองต้องอยากแก้ไขตัวเขาเองด้วยและเราจะเป็นผู้ช่วยในการแก้ไขให้เขานะฮะ
ยากไหมในการไปคุยกับผู้ปกครองส่วนใหญ่เขาบอกว่าปัญหายาเสพติดนี่ชาวบ้านรู้กันทั้งหมู่บ้านมีแต่บ้านผู้ปกครองบ้านเดียวที่ไม่รู้
ก็ไม่ยากครับถ้า ถ้าเขาเข้าใจแล้วเนี่ยคือบางทีเขาก็เป็นห่วงลูกหลานของเขากลัวจะถูกจับกุมไปก็ไปรับการทรมานเจ็บปวดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราใช้วิธีบำบัดโดยใช้ศาสนาบำบัดนะฮะบำบัดโดยวิธีศาสนานะฮะก็จะมีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเช่นฝ่ายหมอสาธารณสุขฝ่ายตำรวจฝ่ายเจ้าหน้าที่เขตมาช่วยกันและฝ่ายศาสนาของเราอิหม่ามกรรมการมัสยิดนะมาช่วยกันดูแลบุตรหลานของเขาเนี่ยเขาสามารถมาเยี่ยมเยียนได้ลูกหลานเขาก็ใช้วิธีบำบัดอยู่ที่มัสยิดที่ตอนนี้มาขึ้นทะเบียนไปบ้างแล้วนะฮะ
ครับ ครับ อิหมัม ครับ ครับ
เราโครงการเนี่ย ถ้ามีผู้บำบัดพอสมควรแล้วเราเปิดศูนย์บำบัดตามมัสยิดเนี่ยตอนนี้เนี่ยในเขตท้องลำหินเนี่ยก็มีสุเหร่าลำหินยินดีที่จะใช้มัสยิดของเขาหรือโรงเรียนเขาเป็นที่
เป็นที่บำบัด
บำบัดนะฮะ
นี่เราเริ่มยังบำบัดนี่ยัง
คง ยังไม่เริ่มบำบัดไงแต่เราพยายามสแกนอยู่แล้วก็ขอสร้างความเข้าใจให้พี่น้องบุตรหลานที่มีปัญหาเรื่องนี้ให้เข้ามาสมัครใจนะฮะแล้วเราจะบำบัดในพื้นที่ที่สามารถบำบัดได้เลยนะฮะ
สแกนอยู่กำลังพูดคุยอยู่ ครับ
ภาครัฐให้ระยะเวลา8วัน9คืนให้งบประมาณมาด้วย
ครับ
นะฮะงบประมาณก็จะให้หัวละประมาณ 3,500 บาท
ต่อคน
ต่อคนต่อหัว
ที่มาอยู่ในมัสยิดนี้นะ
ก็เป็นค่าอาหารค่าวิทยากรค่าอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ ก็จะกินนอนในมัสยิดเลย
คือ กินนอนในมัสยิดเลยนะฮะ
แล้วก็ใช้ระบบของสาธารณสุขเข้ามาด้วยใช้ระบบอิสลามเข้าไปด้วยในการกล่อมเกลาจิตใจ
ใช่ใช่ ถูกต้องนะฮะ กล่อมเกลาสอนศาสนาให้ละหมาดอะไรเงี้ยนะ
ครับ
คือ คิดว่าต้องดีขึ้นแน่นอนนะ
ครับ
คือ ผู้เสพหรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดต่างๆเนี่ยนะ อย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าตัวเขาเองไม่อยากจะแก้ไขตัวเองใครไปแก้ไขเขาไม่ได้หรอก จับกุมคุมขังเข้าไปล่ามโซ่อะไรอยู่ในห้องขังเนี่ยพอออกมาเขาอีก
ครับ
แต่ถ้าเขาตั้งใจสมัครใจอยากจะแก้เมื่อเขารู้โครงการอันนี้เนี่ย บุตรหลานของเขาก็ไม่ได้รับการทรมานอะไรแล้วก็ไม่ได้มีความผิดอะไรด้วยเนี่ยนะเหมือนว่าเราช่วยกันรักษาเถอะนะ
ครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองก็อย่าไปปิดบังแล้วกันนะฮะ เป็นการคืนคนดีสู่สังคมคืนลูกหลานเข้าไปอยู่ในอ้อมอกแม่นะฮะ
ครับ
และถ้ามี
คือผู้ปกครองก็ต้องเข้าใจด้วย
ต้องเข้าใจด้วย
ถ้าไม่ยอมรับความจริงปล่อยลูกหลานของท่านไป
ครับ
ก็จะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
ครับ
ต่อไปก็จะมีปัญหา
ถูกต้องถูกต้อง
โดนจับกุมโดนอะไรเนี่ยไปลักขโมยไปปล้นชิงวิ่งราว
นะฮะ ถูกต้อง ก็ปัญหาต่างๆเกิดจากยาเสพติดอาชญากรรมต่างๆเนี่ยมันเริ่มจากยาเสพติดแทบทั้งนั้นเลยนะจะบอกให้นะ
ครับ
อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ในครัวเรือนก่อนแล้วก็ค่อยๆขยายออกไปในครัวเรือนไม่มีแล้วก็ออกไปหาข้างนอกเพื่อมาบำบัดความต้องการตัวเอง
ครับ
ไม่มีก็ไปลักวิ่งชิงปล้นที่จับตัวประกันอะไรเงี้ยเยอะแยะปัญหาเพื่อเอาไปเสพยาทั้งนั้นมันต้องการ
เพราะมันติดแล้ว ต้องหามา
ผมอยู่ตรงนี้นะบางทีมีพ่อแม่เนี่ยมาคุยบอกช่วยไป พาลูกเหมือนไปจับลูกให้หน่อยอะไรเงี้ย เมื่อเข้าใจเราแล้วเนี่ยเข้ามาคุยปรึกษากับเราเนี่ย
ครับ
บางทีเราก็ไปช่วยนะบางทีจากต่างจังหวัดโทรมานะฮะ ลูกเขามีปัญหาผมบอกเอามาเลยฮะเราส่งเข้าโครงการบำบัดเมื่อก่อนเป็นโครงการของรัฐบาลโครงการวิวัฒน์พลเมืองอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ส่งไปมีจากอยุธยาก็มีมาหานะฮะแต่ตอนนี้มันมีโครงการนี้มันดีกว่าอีก
ครับ ครับ
นะฮะใช้วิธีศาสนาบำบัดอยู่ในตอนนี้โครงการที่เฉลิมพระเกียรติปลอดยาเสพติด84พรรษาเทิดไท้รังชันเนี่ย ถ้า จะมีการคณะกรรมการตรวจสอบด้วย
ครับ
ถ้ามัสยิดไหนทำสำเร็จแล้วเนี่ยนะฮะในวันเฉลิมของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะมีการพาเข้าเฝ้า
จะขึ้นป้ายให้ อืม
นะฮะ
ก็ถือว่าเป็น
อิหม่ามกรรมการมัสยิดได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะ
มันเป็นเกียรติที่เราทำงานสำเร็จ
ใช่ทำงานเพื่อพี่น้องเราแล้วก็เพื่อถวายให้พระองค์ท่านด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ในเรื่องในวันเกิดของท่าน นะ84พรรษานี่เป็นโครงการที่เราทำนะฮะ ตอนนี้มันมีความคิดของเด็ก บางทีคิดผิดนะผมอยากจะฝากไว้ด้วยอะไรความคิดของเด็กไม่รู้ก็ไปรับมาจากไหนเนี่ยนะฮะ
ครับ
เด็กมุสลิมเราเนี่ย เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ลูกน้องผมเนี่ยฝ่ายสืบสวนไป ได้รับข่าวว่ามีการเด็กมั่วสุมอยู่ในแฟลตการเคหะหนองจอก
ครับ
ก็เข้าไปตรวจสอบปรากฏไปพบเด็ก 7-8 คนมั่วสุมกันอยู่มีกระท่อมมีอะไรหั่นที่เรียก4 คูณ 100อ่ะกำลังต้มกันเลยเอาอะไรใส่หลายอย่างต้มเขาเรียก4
ฮะ
คูณ 100ทั้งกระท่อม
เห็นจ่าๆกันเลย
จากก็พามาพัก8 คน ผมก็ไปสอบถามดูว่าเป็นเด็กมุสลิมทั้งนั้นเลย
อืม
นะเด็กมุสลิมทั้งนั้นเลยนะเด็กเยาวชนอายุประมาณ14
ครับ
15 16